โอเค ก็โอเคแล้วไง
เอาโม่
ทำไมไม่ตอบไม่ตอบ ดูรักก็ปุ๋งแล้ว เร็ว ไป
เอาจบเนี่ย เอานะ
ไม่จบตัดไม่ได้นะ
เชื่อหมาว่ะ
หมาช่างมันเถอะ
เอาแล้วเอาก่อนแล้ว1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมต้อมรังสิตนะครับกับ น้องอาโมสนะครับวันนี้
ครับผม
พากันมาถ่าย cover นะครับเพลงนะครับถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับก็เพิ่งถ่ายทำเสร็จนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรให้อาโมสโพสต์สักนิดนึงครับ
อะไร
<laughs> เป็นไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อนี่รู้สึกตื่นเต้นครับผมถ่ายครั้งแรกด้วยครับผม
เพิ่ง
ฝากติดตามช่องต้อมรังสิตด้วยนะครับ
เดี๋ยวไงตัดต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลงช่องต้อมรังสิต Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับต้อมรังสิต Channel ด้วยกันนะครับยังไงก็ฝาก พระเอก หนุ่มหล่อตาตี อยู่บนดอย แถวเชียงดาวนะครับฝากติดตามด้วยกันครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ